สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาทำสุกี้แห้งกันนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ หมูนะคะป้าเล็กหมักแล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีซอสหอยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่แล้วก็หมักนะคะ พริกไทยด้วยค่ะ ผักของป้าเล็กก็จะมีแค่ผักกาดขาวนะคะ ใบขึ้นช่ายกับต้นหอมค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ วุ้นเส้นค่ะ ไข่นะคะ ขาดไม่ได้นะคะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เราเอาแค่ผัดหมูให้สุกนะคะ นิดเดียวก็พอค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันต่อ ต่อหนึ่งจานนะคะ ผัดหนึ่งจาน ใส่หมูลงไปนะคะ เริ่มผัดกันเลยนะคะ ก็เลยใส่ไข่เลยนะคะ ไข่สุกแล้วก็เอาผักลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่านิดนึงนะคะ เสร็จแล้ววุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดเข็มทองเลยนะคะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลทรายประมาณปลายช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดเลยค่ะ วุ้นเส้นสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วแต่นะคะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็เอายี่ห้อนั้นมาใส่นะคะ เอาตามความชอบของเราเลยค่ะ ลงด้วยตบท้ายด้วยผักขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สุกี้แห้งของเราเห็นไหมคะ น่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเล็กตักใส่จาน ปิดแก๊สแล้วนะคะ เรามาตักใส่จานกันเลย ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันก็เอาน้ำ น้ำเปล่านะคะ ลงไปในกระทะก่อนแล้วก็เอาหมูลง พอหมูเราเริ่มสุกก็ เอาผักลง เอาไข่ลง วุ้นเส้นลง ทำเหมือนกันเลยค่ะ หรือว่าจะเอาไข่ลงก่อนก็ได้ แต่ป้าเล็กชอบให้ไข่มันสุกก่อน เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ สุกี้แห้ง น่ากินไหมคะ เวลาเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟพร้อมกับ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เอาน้ำจิ้มสุกี้ใส่ถ้วยเล็กๆ ตั้งคู่กันไปนะคะ แค่นี้เราก็ได้กินสุกี้แห้งอร่อยๆแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ